สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องฝนกัน อุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันฝนนะคะเด็กๆ ได้แก่ 1. ร่ม ร่มนะคะ นอกจากจะช่วยกันฝนแล้วยังสามารถป้องกันแสงแดดได้อีกด้วย ต่อไปนะคะ 2. เสื้อกันฝน เสื้อกันฝนนะคะ ก็จำเป็นอย่างยิ่งหน้าฝนเด็กๆต้องพกไว้เลยนะคะ ต่อไป 3. รองเท้าบูท รองเท้าบูทนี่ก็มีประโยชน์แล้วก็จำเป็น เวลาที่ฝนตกลงมานะคะ เด็กๆ ที่พื้นก็จะมีน้ำขัง ซึ่งน้ำเหล่านี้เป็นน้ำที่สกปรกเมื่อเด็กๆสวมใส่รองเท้าบูทก็จะช่วยป้องกันได้ ต่อไปนะคะ 4. หมวก หมวกนะคะก็ช่วยปกคลุมศีรษะ เวลาที่ฝนตกนะคะละอองฝนหรือว่าเม็ดฝนจะได้ไม่หยดลงมาใส่หัว เพราะว่าถ้าละอองหรือเม็ดฝนหยดลงมาใส่หัวเมื่อไหร่ จะทำให้เด็กๆไม่สบายได้เรามาทวนกันใหม่นะคะว่าอุปกรณ์ป้องกันฝนมีอะไรบ้าง 1. ร่ม 2. เสื้อกันฝน 3. รองเท้าบูท และ 4. หมวกนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องอุปกรณ์ในการป้องกันฝน ต่อไปนะคะครูอ้อมมีใบงานให้เด็กๆทำคนละ1ใบเรามาดูกันสิว่าจะเป็นใบงานใบไหนนะเรามาช่วยกันเสกไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ 1 2 3ใบงานใบนี้นี่เองเด็กๆทุกคนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำไปพร้อมๆกับครูอ้อมเลยนะคะไปทำกันเลยค่ะเด็กๆ
เรามาดูใบงานหน่วยฤดูฝนกันนะคะเด็กๆ คำชี้แจง ให้นักเรียนจับคู่โยงเส้นรูปภาพจำนวนที่เท่ากัน พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม เด็กๆช่วยกันดูในใบงานนะคะว่ามีภาพอะไรบ้างภาพที่ 1 ภาพหมวก ภาพที่ 2 รองเท้าบูท ภาพที่ 3 ร่ม และภาพที่ 4 เสื้อกันฝนต่อไปนะคะ ตัวเลขเรามาดูตัวเลข เลข 1 เลข 2 เลข 3 และเลข 4 ค่ะ ให้เด็กๆนะคะจับคู่รูปภาพและจำนวน เดี๋ยวเรามานับรูปภาพไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆภาพที่1หมวก 1 2 3มี3ใบ หมวกมี3ใบ โยงไปไหนคะ โยงไปหาเลข3เด็กๆก็โยงหมวกไปหาเลข3เลยค่ะ ต่อไปรองเท้าบูท1 2 3 4รองเท้าบูทมี4คู่ เด็กๆก็โยงรองเท้าบูทไปหาเลข4เลยค่ะโยงได้เลยค่ะเด็กๆ ต่อไป ร่ม ร่มมี1มี1คัน โยงไปหาเลข1นะคะ เด็กๆก็ โยงไปหาเลข1เลยค่ะลูก ภาพสุดท้าย ภาพเสื้อกันฝนนับพร้อมกันนะคะ1 2โยงไปหาเลข2โยงเลยค่ะ เด็กๆก็เริ่มลงมือระบายสีให้สวยงามได้เลยค่ะ
ครูอ้อมทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆออกมาเป็นแบบนี้เลย แล้วเด็กๆล่ะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองนะคะ พาจับมือเขียนชื่อ เขียนห้องให้เรียบร้อย และให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปใบงานใบนี้ ส่งมาในไลน์ห้องให้คุณครูชมด้วยนะคะ แล้วพบกับครูอ้อมใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ๊ะเด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะฟ้าร้องแล้วฝนจะตกแล้ว ครูอ้อมขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ป้องกันฝนก่อนนะคะเด็กๆ